สวัสดีครับ วิดีโอนี้นะครับเราจะมาพูดถึงสารประกอบอินทรีย์ที่มีออกซิเจนเป็นองค์ประกอบนะครับสารประกอบอินทรีย์ที่มีออกซิเจนเป็นองค์ประกอบที่พวกเราเรียนกันนี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยกลุ่มของแอลกอฮอล์ อีเทอร์ แอลดีไฮด์ คีโตน คาร์บอกซิลิก acid นะครับ แล้วก็เอสเทอร์ด้วยนะ อันนี้คือสารประกอบอินทรีย์ที่มีออกซิเจนเป็นองค์ประกอบนะครับ ทีนี้เวลาที่เราจะสร้างสารประกอบต่างๆนะครับ ก็จะมีความสัมพันธ์กับตัวของหมู่ แอลคิล แล้วก็หมู่ฟังก์ชันด้วยนะครับ ในภาพนี้นะครับเรากำลังแสดงให้เห็นถึงถ้าเราจะเขียนสูตรโครงสร้างนะครับของสารประกอบอินทรีย์กลุ่มแอลกอฮอล์เนี่ยเราจะทำอย่างไรนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่เรากำลังจะเรียนรู้กันนะครับ แล้วตัวสัญลักษณ์ R เนี่ยมาจากไหนนะครับนะแล้วจะไปอยู่ตรงใดที่ตำแหน่งใดนะครับ ถ้าดูจากภาพตรงนี้เราก็จะเห็นหมู่ แอลคิล เนี่ยนะครับอยู่ในทุกๆโครงสร้างของหมู่ฟังก์ชันที่เรากำลังจะเรียนกันนะครับนะเราจะเจอโครงสร้างเหล่านี้อยู่เต็มไปหมดเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของหมู่ แอลคิล เนี่ยเขาก็คือโซ่ของไฮโดรคาร์บอนนะครับที่มีการสูญเสียไฮโดรเจนหนึ่งตัวจนมีแขนว่างหนึ่งแขน และว่างพอที่จะมาจับกันกับหมู่หมู่ฟังก์ชันนะครับ ยกตัวอย่างไฮโดรคาร์บอนตัวนี้นะครับไฮโดรคาร์บอนตัวนี้เนาะไฮโดรคาร์บอนตัวนี้เนี่ยก็จะมีแขนว่างหนึ่งแขนครับ ก็เลยมีตำแหน่งพอที่จะไปจับกับหมู่ฟังก์ชัน ซึ่งในภาพนี้ครูจะแสดงให้เห็นถึงการจับกันของพวกที่เป็นแอลกอฮอล์นะครับ ครูก็จะนำเอาหมู่ฟังก์ชันของแอลกอฮอล์มาจับนะครับ ก็คือ โอ เอช นะตัวนี้ก็จะกลายเป็นสารประกอบอินทรีย์กลุ่มแอลกอฮอล์แล้วนะครับ เราก็จะสังเกตว่าโครงสร้างนะครับที่ครูทำสีชมพูไว้นี้เนาะก็คือตัว อาร์ แอล คิว นั่นเอง เวลาที่เราพบเป็นสูตรทั่วไปของพวกหมู่ฟังก์ชัน เราก็จะเห็น R แล้วก็ยึดโยงไว้กับ โอ เอช ซึ่งบางภาพบางสำนักนี่เขาก็อาจจะเขียนแสดงให้เห็นถึงพันธะระหว่างออกซิเจนกับไฮโดรเจนด้วยนะครับเนาะหรืออาจจะเขียนสั้นๆแบบนี้ก็ได้นะครับ เนาะยกตัวอย่างพวกแอลกอฮอล์นะครับในโครงสร้าง สอง ตัวนี้นะครับโครงสร้าง สอง ตัวนี้นะครับก็ประกอบไปด้วยแอลกอฮอล์ที่มีคาร์บอน หนึ่ง คาร์บอนเท่านั้นนะครับ พวกนี้ก็คือพวก เมทิล แอลกอฮอล์ ในภาพนี้ครูจะชวนเราดูโครงสร้างนะครับว่า โครงสร้างของเขาเนี่ยก็คือ มี หมู่ R ตัวนี้นะ แอลคิล ตัวนี้นะครับ จับกันกับ โอ เอช ซึ่งเป็น functional group เห็นไหมครับ R ก็อาจจะเป็น โซ่ไฮโดรคาร์บอนที่มีคาร์บอนเพียงแค่ตัวเดียวก็ได้ นะครับ ตัวที่ สอง ตัวนี้เรียกว่า เอทิล แอลกอฮอล์นะครับ พวกนี้ก็จะเห็นว่ามี alkyl group อยู่ ซึ่ง alkyl group ตัวนี้ก็จะมีคาร์บอน สอง ตัวนะครับ จับอยู่กับ โอ เอช ก็คือเป็นหมู่ฟังก์ชันของแอลกอฮอล์ นะครับนะเราก็สามารถดูได้ว่า อ๋อ ตัวนี้แหละคือตัว R นะ โซ่ตัวนี้คือตัว R นะครับ เราก็ต้องระบุได้ว่าอันนี้คือหมู่ฟังก์ชันนะนะครับ เราจึงจะแยกตัวที่เป็นโซ่ไฮโดรคาร์บอนออกมาได้นะครับ ต่อไปอีเทอร์ครับ อีเทอร์เนี่ยสูตรของเขาเนี่ยนะครับ ตัวที่เป็น functional group ของเขาเนี่ยก็คือ O เป็น O ที่สร้างพันธะ อยู่ระหว่าง หมู่ แอลคิล นะ สร้างพันธะอยู่ระหว่างหมู่ แอลคิล เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สำหรับอีเทอร์เนี่ยจะสังเกตเห็น R เนี่ย สองก้อนนะครับ ล้อมรอบหมู่ฟังก์ชันก็คือ ออกซิเจนอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นอย่างนี้ครับ เราจะเห็นว่า R เนี่ยจับอยู่กับ O และจับอยู่กับ R ซึ่ง R เนี่ยอาจจะเป็นแบบเดียวกันก็ได้เหมือนตัวอย่าง เห็นไหมครับ R ก็จะประกอบไปด้วย คาร์บอนหนึ่งตัวเหมือนกันทั้งซ้ายและขวา หรือบางทีอาจจะเป็น จำนวนคาร์บอนที่ไม่เท่ากันก็ได้ทั้งซ้ายและขวา เราก็เลยใส่เครื่องหมาย prime ลงไปนะครับ เพื่อแสดงให้เห็นว่าเป็น R คนละตัวกันก็ได้ นะครับ พวกอีเทอร์เนาะก็ยกตัวอย่างนะครับ จากภาพนี้เนาะเราก็สามารถที่จะถอดภาพออกมาได้นะครับ นี่คือตำแหน่งของ R แล้วก็ R prime นะครับ โดยที่มีออกซิเจนเนี่ยเชื่อมต่อกันระหว่าง alkyl group สอง alkyl group นะครับ นี่ก็คือการทำความเข้าใจเกี่ยวกับโครงสร้างของสารประกอบอินทรีย์กลุ่มของอีเทอร์ ต่อไปแอลดีไฮด์ครับ แอลดีไฮด์เนี่ย นะครับก็ มีหมู่ฟังก์ชันก็คือ C double bond O แล้วก็ H นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าตรงนี้เรามี alkyl ไว้รอแล้วหนึ่งนะครับ alkyl เอาไว้รอละเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจะเอาหมู่ฟังก์ชันมาต่อเนาะ ก็จะได้เป็น C double bond O แล้วก็ H ลักษณะนี้ครับ ที่เราเพิ่มเข้าไปตัวนี้ก็คือ functional group เนาะ แต่ส่วนที่มีอยู่แล้วสายไฮโดรคาร์บอนที่มีการสูญเสียไฮโดรเจนออกไปหนึ่งตัวทำให้มีแขนว่างเนี่ย ตรงนี้ก็คือ R นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเห็นการเขียนของพวกแอลดีไฮด์นะครับ ก็จะเป็นโซ่ R ที่ต่ออยู่กับ C O H หรืออาจจะเขียนเป็นโครงสร้างนะครับว่า R C double bond O H ลักษณะนี้นะครับ ตัวอย่างของพวกแอลดีไฮด์นะครับ เราก็ลองแยกตรงที่เป็น functional group ออกนะครับ ตรงนี้คือ functional group หรือว่าหมู่ฟังก์ชันนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ alkyl group ตัว R นะครับ เห็นไหมครับ มีสายโซ่ไฮโดรคาร์บอน สายโซ่ไฮโดรคาร์บอนนะครับ ต่อไปคีโตนครับ คีโตน คีโตนเนี่ย หมู่ฟังก์ชันของเขานะครับ ก็คือ C double bond O C double bond O นะครับ จะสังเกตว่าเขามี alkyl เนี่ยอยู่ทั้งสองข้างของเขานะครับ ดังนั้นเวลาที่เราเห็นสูตรของเขาก็จะเห็นเป็น C double bond O ที่จับอยู่กับ alkyl ทั้งสองฝั่งของหมู่ฟังก์ชันเลยนะครับ ซึ่งเช่นเดียวกันครับว่าตัว R alkyl นี้อาจจะเป็น alkyl ตัวเดียวกันก็ได้ เช่นเป็นเมทิลทั้งคู่ เป็นเอทิลทั้งคู่ เป็นโปรพิลทั้งคู่ เป็นบิวทิลทั้งคู่ เป็นไอโซบิวทิลทั้งคู่นะครับ เราก็เลยอาจจะสังเกตนะครับ แล้วก็เขียนสัญลักษณ์ขึ้นมานะครับ ให้มันแตกต่างกันเนาะ เป็น R prime R prime นะครับ ทีนี้คีโตนเนี่ยนะครับ เราก็จะสังเกตโครงสร้างนะครับว่าโครงสร้างของเขาเนี่ยมีความใกล้เคียงกันกับพวกแอลดีไฮด์เนาะ แอลดีไฮด์เนี่ยเป็น R ขีดกับ C double bond O H แต่ถ้าเป็นคีโตนนะครับ ก็จะเอา H ออกแล้วเติม R นี่คือนักเรียนสามารถที่จะท่องจำส่วนนี้ไปพร้อมๆกันได้นะครับ ก็จะทำให้มันง่ายขึ้นไวขึ้นด้วยนะครับ โอเค ที่ไปดูตัวอย่างของคีโตนครับ ตัวอย่างของคีโตนเราก็จะไปวิเคราะห์เหมือนเดิมนะครับว่าส่วนที่เรียกว่าหมู่ฟังก์ชันหรือ functional group คือส่วนไหนนะครับ แล้วก็ส่วนที่ทำหน้าที่เป็น alkyl นะครับทำหน้าที่เป็น alkyl โอเคนะครับ อันนี้ก็คือคีโตนนะครับ ต่อไป carboxylic acid ครับ หรือว่ากรดอินทรีย์ carboxylic acid นี้นะครับ ก็จะมีสูตรของหมู่ฟังก์ชันของเขาคือ C double bond O O H นะครับ C double bond O O H ครับ ตัวนี้คือหมู่ฟังก์ชันนะครับ แล้วก็มีโซ่ R alkyl จับอยู่นะครับเนาะมาจับกันกับพวก alkyl นะครับ เพราะฉะนั้นสูตรทั่วไปของเขาก็คือ C double bond O O H ที่จับกับ alkyl นะครับ ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ถ้าเป็น carboxylic acid เนี่ย จะเพิ่ม O ขึ้นมาตรงนี้เนาะ เพิ่มขึ้นมาจากโครงสร้างของแอลดีไฮด์ครูเปรียบเทียบเชื่อมต่อจากแอลดีไฮด์มานะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะจดจำเป็นลักษณะลูกโซ่ได้นะฮะ ว่าถ้าเป็น carboxylic acid ในลำดับถัดจากแอลดีไฮด์มาเนี่ย ก็คือการเอาออกซิเจนเนี่ยเติมเข้าไปด้วยนะครับในโครงสร้างนะครับตำแหน่งของออกซิเจนจะมีอีกตัวหนึ่ง เพราะฉะนั้นใน carboxylic acid เนี่ยในหมู่ฟังก์ชันของ carboxylic acid จะมีออกซิเจนอยู่ สอง อะตอมนะครับ ดูตัวอย่างของ carboxylic acid สอง ตัวนี้นะครับ ดูจากภาพตรงนี้เนาะ เราก็จะเห็นว่าโครงสร้างที่เป็น functional group ก็คือส่วนนี้ ส่วนนี้คือ functional group นะครับ และพวกที่เป็น R alkyl ก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะ ทีนี้พอไปดูอีกโครงสร้างหนึ่งเนาะนะครับ เราก็จะเห็นว่า อ่ะ ตรงนี้คือ functional group แล้วก็พวกที่เป็นหมู่ที่เติมเข้ามาเนี่ยก็คือ aryl group ละถูกไหมครับ ตรงนี้ก็จะเป็น aryl group ละ เพราะฉะนั้นจะสังเกตได้ว่าอาจจะเป็น alkyl หรือว่าอาจจะเป็น aryl ก็ได้นะครับ ที่มาจับกับพวกหมู่ฟังก์ชันครับ และสุดท้ายของกลุ่มที่สารประกอบอินทรีย์ที่มีออกซิเจนเป็นองค์ประกอบก็คือ ester ครับ ester เนี่ยมีหมู่ฟังก์ชันนะครับ ก็คือ C double bond O แล้วก็ต่อกับ O นะฮะจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เอสเตอร์จะเรามักจะจำต่อมาจาก carboxylic acid ครับ เพราะว่ามันคือโครงสร้างของ carboxylic acid นะ ที่มีการนำเอาไฮโดรเจนออกไป แล้วก็เอาหมู่ อาร์ แอล คิว หรือ aryl เนี่ยนะครับ แล้วแต่มาต่อกันนะครับ ลักษณะนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นหน้าตาของเขาก็คือ C double bond O O ต่อกับ R ทั้งสองข้าง เช่นเดียวกันครับ R อาจจะเป็น R ที่เป็นกลุ่มเดียวกันแบบเดียวกันนะครับ หรือแตกต่างกันก็ได้ ก็เลยใช้เครื่องหมาย det หรือ prime นะครับ นี่ก็คือ ester สูตรทั่วไปของเขานะครับ ทีนี้มาดูตัวอย่างของ ester นะครับ เราก็ต้องมองให้ดูดูให้รู้นะครับว่า C double bond O O ส่วนนี้นะครับ ก็คือส่วนที่เป็นตัว functional group นะครับ แล้วก็ส่วนที่ล้อมรอบอยู่ตรงนี้ก็คือพวก alkyl นะครับ นี่ก็คือ ester ครับ ทั้งหมดนี้คือกลุ่มของสารประกอบอินทรีย์ที่มีออกซิเจนเป็นองค์ประกอบครับ ต่อไปนะครับจะเป็นสารประกอบอินทรีย์ที่มีไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบนะครับสำหรับเรื่องนี้เราจะพบกันในวิดีโอหน้านะครับ วิดีโอนี้นี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ